ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ส่งสลิปมาจะคืนเงินให้ ชื่นมื่น ลุงพลควงทนาย ขอพรย่าโม ไม่สนคนขู่ฟ้อง ฟอกเงิน ป้าแต๋น ทวงสลิปแฟนคลับ ขอเงินคืน วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที คาราวานของนายชัยพลวิภา ลุงเขยน้องชมพู่เดินทางมาที่สถานสงเคราะห์ คนชรา ธรรมปกรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทันทีที่เดินทางมาถึง ทั้งลุงพล ป้าแต๋น ทีมทนาย และคาราวานยูทูบเบอร์ ก็ได้เข้าไปลงทะเบียนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยลุงพล ยูทูบเบอร์ ทีมทนาย ได้รวมเงินกันกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ร่วมทำบุญให้กับผู้สูงอายุกว่า เจ็ดสิบ คน เลี้ยงข้าวขาหมูผู้สูงอายุเป็นเงินกว่า หกพัน บาท รวมการทำบุญในครั้งนี้เป็นเงิน สองหมื่น บาท นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ทนายความของลุงพลเปิดเผยว่าตนรู้สึกมีความสบายใจที่ได้มาทำบุญกับลุงพล การเดินทางมาทำบุญเลี้ยงข้าวขาหมูกับผู้สูงอายุก็เป็นความต้องการของลุงพลให้กินอาหารดีๆ และกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ได้รวมเงินกันและส่งมอบให้กับทางสถานสงเคราะห์ อย่างไรก็ตามหลังจากไหว้ย่าโมเสร็จ คาราวานลุงพลก็เดินทางกลับหมู่บ้านกกอกทันที ซึ่งไม่เกี่ยวกับการที่คุณอัจฉริยะออกจากพื้นที่ในวันนี้ และไม่ได้เกี่ยวกับเขาอยู่แล้ว เพราะต่อให้คุณอัจฉริยะลงพื้นที่ ลุงพลก็อยู่บ้านตามปกติ คงจะไม่ไปเผชิญหน้า ขณะเดียวกัน ลุงพลกล่าวว่าวันนี้ได้มาทำบุญ และไม่ว่าตนไปทำบุญที่ไหน ตนก็จะขอพรให้บ้านเมืองร่มเย็น และครอบครัวมีความสุข ซึ่งตนก็ดีใจแทนผู้สูงอายุที่มีโอกาสได้ทานอาหารดีๆ กรณีคุณอัจฉริยะจะมีการฟ้องร้องเรียนปปง.กับลุงพล และร้องเรียนผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์นั้น ทนายสิทธากล่าวว่ากรณีดังกล่าวเกี่ยวกับการฟอกเงินนั้น ลุงพลไม่เข้าข่ายความผิดอยู่แล้ว เพราะการฟอกเงินนั้นต้องมีการยักย้ายถ่ายเท ซึ่งคนแจ้งจะแจ้งอะไรก็ปล่อยเขาแจ้งไป แต่ถ้าถึงเวลาก็ต้องรับผิดชอบด้วย ถ้าหากไม่เป็นอย่างที่เข้าไปแจ้งความ เพราะเงินก็มีการนำไปทำบุญ ลุงพลกล่าวว่าในส่วนของการไลฟ์โฆษณาขายของนั้น ก็ต้องไปดูว่าเกินจริงในส่วนไหน และต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเองว่าตนโฆษณาเกินจริงหรือไม่ แต่ตนก็เพียงพูดไปตามที่เจ้าของแบรนด์บอกว่าสินค้ามีสรรพคุณอะไรบ้าง ส่วนกรณีที่นางสาวจูนที่เคยโพสต์บัญชีป้าแต๋นรับบริจาค แล้วไปแจ้งความที่สภ.กกตูม ออกมาเป็นคนประสานงาน หากแฟนคลับคนไหนที่ต้องการเงินบริจาคคืน ก็จะเป็นตัวแทนประสานงานให้ ป้าแต๋นกล่าวว่าตนยืนยันตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าถ้าใครที่ต้องการเงินคืน ก็ให้ส่งสลิปยอดเงินมา เพื่อยืนยันว่าโอนเงินเข้าบัญชี ตนก็ยินดีที่จะคืนเงิน และถ้ามีความสงสัยอะไรก็ให้ไปถามทนายสมเกียรติ เพราะมีการดึงข้อมูลการเงินมาแล้ว แต่ตนนั้นยังไม่ได้เห็นตัวเลขนั้น เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คาราวานลุงพลทีมทนาย ได้เดินทางไปกราบไหว้สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโม ซึ่งเมื่อไปถึงก็มีแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปกับลุงพลและทนาย บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น แฟนคลับยังคงให้กำลังใจลุงพลอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นลุงพลทนายรัชพลทนายสิทธาได้เดินทางผ่านซุ้มประตู ชุมพล หลังรูปปั้นท้าวสุรนารีสามรอบ ซึ่งตามความเชื่อนั้น การเดินลอดเข้ามีความเชื่อว่าจะได้คู่เป็นคนนครราชสีมา และถ้าเดินลอดออกจะได้คู่เป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งในวันนี้ทั้งสามคนได้เดินลอดออก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลจำเงินเจ็ดแสนได้ไหม พระพลจุก ลุงพลลืมคำว่าสิทธิ์ ถามเจ็บๆ จำเงินเจ็ดแสนบาทได้ไหม ฝากกรอนอย่าลืมตัว ความคืบหน้าล่าสุด คาราวานของชัยพลวิภา หรือลุงพลลุงของน้องชมพู่นั้นเดินทางมาที่สถานสงเคราะห์คนชราธรรมปกรณ์ โพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ทั้งลุงพลป้าแต๋นทีมทนายและยูทูบเบอร์ รวมเงินส่วนตัวกันกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ร่วมทำบุญและเลี้ยงอาหารให้กับผู้สูงอายุ นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นั้นเปิดเผย เรื่องที่เพจ Facebook ของวัดดานพระอินทร์มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าเรามีใจที่เมตตาทุกๆปัญหาก็คือเด็กเล็กๆ จิ๊บจิ๊บ หลังจากที่ลุงพลประกาศว่าไม่ใช่ศิษย์ของพระอาจารย์พล ลุงพลระบุว่าการที่พูดอย่างนั้นเพราะตัวเองน่ะยืนยันว่าเป็นผู้มีความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนา ซึ่งทางพระอาจารย์พลก็ได้เข้ามายื่นให้ความช่วยเหลือในช่วงแรก ตนเป็นชาวพุทธก็มีความนับถือพระสงฆ์ทุกรูปทั่วฟ้าเมืองไทย และยืนยันว่าไม่ได้ผลักพระอาจารย์พลออก หลังจากหมดผลประโยชน์ ซึ่งถ้ามีโอกาสตนก็จะไปทอดผ้าป่า สามัคคีที่วัดด่านพระอินทร์ พระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์เปิดเผยว่า จากกรณีที่ภาพโพสต์ดังกล่าว เป็นกลุ่มแอดมินซึ่งเป็นญาติโยมที่อุปถัมภ์วัดได้มีการโพสต์แชร์เรื่องราว โดยครั้งหนึ่งเด็กที่ปรากฏอยู่ในภาพล้มป่วย แต่ได้น้ำมนต์และไม้เท้าของพระพล ทำให้อาการดีขึ้น จึงได้มีการฝากเด็กคนดังกล่าวให้เป็นลูกบุญธรรมของพระพล และด้วยเหตุการณ์ที่เด็กหายป่วยจึงได้โพสต์เรื่องราวลงเพจของวัด แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีน้องชมพู่ หรือเกี่ยวข้องกับลุงพลแต่อย่างใด ขณะที่การให้สัมภาษณ์ของ ลุงพลต่อการเป็นลูกศิษย์ของพระพล ซึ่งอ้างว่าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ เพียงแค่รู้จักกันเพราะเนื่องจาก พระพลเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านพุทธศาสนา เป็นผู้ปฏิบัติธรรม จึงได้เคารพนับถือและเลื่อมใสศรัทธาในตัวของพระพลนั้น พระอาจารย์พลกล่าวว่าตนเองไม่รู้ว่าทำไมลุงพลถึงออกมาปฏิเสธหรือพูดทำนองดังกล่าว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ตนเองก็ยกให้ลุงพลเป็นลูกศิษย์ แต่ในเมื่อลุงพลเลือกที่จะพูดแบบนั้น ก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยว ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาเคยเตือนตัวเองหลายครั้งว่าห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับลุงพล แต่ด้วยตนเองนั้นอยาก จะชี้แนะด้านธรรมให้กับลุงพล จึงได้เข้าไปข้องเกี่ยว แต่สุดท้าย ไม่ได้แม้แต่ความเคารพในตัวพระพล ซึ่งตนเองก็ไม่คิดว่าลุงพลจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ โดยที่ผ่านมาตนเองนั้นเคยช่วยเหลือในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายมิวสิกวิดีโอล่าสุดของป้าแต๋น ตนเองได้ออกค่าใช้จ่ายค่าเช่ารีสอร์ทให้กับกลุ่มยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแต๋นในระหว่างการถ่ายทำ อีกทั้งยังมีการช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ หมดเงินไปกว่า หกถึงเจ็ด แสนบาทแล้ว ทำให้เงินในบัญชีส่วนตัวล่าสุดมีไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ดังนั้นเมื่อทุ่มเทและให้ลุงพลมากขนาดนี้ แต่เจ้าตัวก็ยังปฏิเสธในความเป็นพระอาจารย์หรือลูกศิษย์ ก็คงต้องต่างคนต่างอยู่ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันจะดีกว่า สำหรับลุงพลและพระพลมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน และเคยเจอกันบ่อยครั้งที่งานบุญต่างๆ ในภาคอีสาน สิบสี่ กรกฎาคมปี หกสาม ลุงพลเดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์เพื่อรดน้ำมนต์ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม พระพลเคยทำบุญพิธีทำนายการปลูกสร้างพญานาค วันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสาม ลุงพลร่วมงานบุญกฐินที่วัดด่านพระอินทร์ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม พระพลมาร่วมพิธีบวงสรวงพญานาค ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ พระพลมอบหินคล้ายเหล็กไหลให้กับลุงพล